ข่าวใหญ่ดังในโลก Social ดารายืมเงิน สี่ร้อย ล้านบาท ยืมเงินแล้วไม่คืนบาปยังไง วันนี้อยากชวนทุกท่านฟังธรรมง่ายๆ ที่ช่วยเตือนใจเราได้มากครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนว่า การยืมเงินแล้วไม่คืน ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับ เพราะแม้เราจะยืมเข้ามาด้วยความยินยอม แต่ถ้าตั้งใจไม่คืน หรือปล่อยเฉย ก็เท่ากับเราเบียดเบียนทรัพย์ของเขา เป็นกรรมลักทรัพย์ทางอ้อม กรรมนี้ส่งผลให้ชีวิตติดขัด เงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็ต้องเสีย เกิดมาจนหรือมีหนี้ไม่รู้จบ เพราะเราเคยเอาของคนอื่นมาโดยไม่คืน ถ้าใครเคยพลาดหลวงพ่อแนะนำให้ หนึ่ง. ตั้งใจคืน แม้จะคืนทีหลังก็ตาม สอง. บอกเจ้าหนี้ตามความจริง ไม่ปิดบัง สาม. ทำบุญแล้วอุทิศให้เขา ขออโหสิกรรม สี่. ตั้งใจว่าจะไม่ทำอีก แค่เรากล้ารับผิด กล้ายอมรับความจริง กรรมก็เบาลงได้ ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ